สวัสดีสวีดัตแฟนเกม ฟรีฟาย ที่น่ารักทุกๆคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Wine หนึ่งหนึ่งสามสาม นะ วันนี้ก็ตามที่สัญญาไว้ในคลิปนั้นที่พี่บอกว่าถ้าถึง สองร้อย ไลค์พี่ก็จะมาเล่นปืนพกทั้งเกมให้ดูกัน แต่ก็ไม่ว่าจะอ่าแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นรุ่นอะไรนะ <laughs> รุ่นหรือยี่ห้อหรืออะไร <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็มาดูกันได้ปืนอะไรก็เล่นปืนนั้นแหละ รู้แต่เป็นปืนพกอ่ะโอเค เรามาลงที่พีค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 แต่วันนี้ก็มากับพวกน้องๆหน่อยนะ <laughs> ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ แต่ก็ต้องให้ลูกน้องพวกเด็กๆมาดูแลหน่อย โอเค ตอนนี้เก็บของไว้ก่อน เก็บไปพี่จะไม่ใช้ยิงนะ พี่จะเอาเอาไปพวกเด็กๆมัน โอเค เราได้ปืนพกแล้ว โอเค ปืนนี้เก็บไปพวกเด็กๆมัน โอเคนะครับ ได้อยู่ ได้อยู่ ก็เอาสเปซกับฟาร์มัสไปให้พวกมันแล้วกัน พี่ก็จะใช้ปืนสั้นทั้งเกม
Okay.
เอ่อ ก็คุยถึงเรื่องคอมเมนต์ด้วย สำหรับน้องๆที่คอมเมนต์มาคอมเมนต์พี่ในคลิปพี่อย่างเงี้ย พี่ทำไมไม่ตอบเมนต์หนูเลย ทำไมไม่ตอบเมนต์ผมเลยอย่างเงี้ย คือพี่อ่านทุกคอมเมนต์นะ พี่อ่านทุกคอมเมนต์แต่พี่อาจไม่ได้ตอบแต่พี่จะกดไลค์กดหัวใจให้ โอเค เสียงก็ไม่ค่อยมีด้วยนอนดึกช่วงเนี้ย บักคำน้อย บักคำน้อยน้อย มาเอาปืนเร็วบักคำน้อย เออ ลูกลูกกระจอก ลูกกระจอก <laughs> ไม่รู้หรอกว่าเป็นใครสุ่มมา มากับน้องหนึ่งคนแต่อีกสองตัวนี้สุ่มมา โอเค เดี๋ยวไปเปิดเสบียงให้พวกมันก่อน แผ่นเสบียงฟรีอะน้อง โอเค ได้อะไร มีหมวก โอ้โห นี่มันดงนาเกลือชัดๆนะเกม ฟรีฟาย นี่ <laughs> เฮ้ย บักคำน้อย บักคำน้อยน้อย มาเอาของเร็ว บักคำน้อยน้อย มานี่ มานี่ เออ แอบบักคำน้อยน้อย เก็บเก็บอ่ะ โอเค ขึ้นไปหาคนกันก่อนทุกคน คนหายไปไหนหมดเนี่ย แป๊บเดียวตายกันหมดแล้ว จะได้ยิงคนไหมเนี่ย ปืนสั้นตอนนี้ที่พี่ใช้ก็เป็น G สิบแปด โอเค แล้วก็ลุยกันเลย airdrop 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 ทุกคน airdrop ข้างหน้า ตอนนี้เราก็มีเป็นเกาะแล้ว เกาะเราก็โอเค หมวกก็พร้อม เกาะก็พร้อม ยำมันโลด ยำมันโลด เราไปดู airdrop ก่อน มีอะไรให้ใช้ไหม หมวกทรงหมวกสามอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ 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 บักไดบักคำน้อย บักคำน้อยน้อย บักคำน้อยน้อย มานี่เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบ โอเค ใจเย็นนะ ใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ มาดิครับ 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 ก็มาดิครับ ดาวไปสองอะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว หลัง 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 โอ้โห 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 กระทะ กระทะ นี่กระทะพี่นี่มันเกาะบวกสิบแล้วน้อง โอ้โห เดี๋ยวขอเติมเลือดก่อนนะ โอ้โหปืนสามกระบอกอยากหยิบไปยิงมันมากเลยน้องตอนเนี้ย <laughs> แต่ไม่ได้น้องภารกิจเราคือปืนสั้นนะน้องเรา กลัวกลัวก็กลัวตายเหมือนกันแต่ก็ต้องบู๊ให้น้องๆอ่ะเดี๋ยว มันต้องบู๊อ่ะน้องไม่ได้มันไม่ใช่สไตล์พี่อ่ะน้องมาดิครับมาดิครับไปไหนสลับกันเหรอมาดิครับมาดิครับก็มาดิครับอยู่นี่จ้าอยู่นี่ฉันอยู่นี่จ้ามาดิครับมาดิครับเอายืนยืนหงายท้องหงายท้องสลับคำน้อย โอเคมาดิครับมาดิครับมาดิครับปืนสั้นแล้วปืนสั้นแล้วไงอ่ะเออใจพี่เกินร้อยอ่ะน้องมาดิครับ จะมาวัดกับพี่แล้วไอ้สองไม่มีตลับเมตรอย่ามาวัดกับพี่เลยนะ <laughs> ไม่มีปิ่นโตอย่าไปวัดกับพี่นะไอ้น้องอย่ามาวัดกับพี่เด็ดขาดถ้าไม่มีปิ่นโตหรือสังฆทานมาด้วยนะไอ้น้อง <laughs> โอเคมาเก็บกอซ่าประคำน้อยๆเออเป็นไงลูกกระจอกเราวิ่งตามตูดดีมากเลยนะโอเค อ่าเจอรถสปอร์ตแล้วทุกคน พี่ก็จะออกล่าเลยน้องตอนนี้ของเรา full พร้อมหมดแล้ว อ่าเห็นมอเตอร์ไซค์ข้างหน้าแวบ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 จะไปไหนล่ะบักคำน้อยๆบักคำน้อยๆมานี่ดิบักคำน้อยเอาบอล่ะเอาบอล่ะสิเอาบอล่ะเอาน้ำข่อยตีล่ามาตีล่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปไหนวะมันจะไปไหน โอ้มันวนกลับขึ้นไปข้างบนเฮ้ยเพื่อนเราจะโดนชนไหมเนี่ยไอเด็กกระโปงสองตัวโดนชนไหมเนี่ย พี่มาช่วยแล้วพี่มาช่วยแล้วใจเย็นนะใจเย็นนะ เฮ้ยเฮ้ยหลบก่อนบักคำน้อยบักคำน้อยหลบเร็วบักคำน้อยเออ เออเป็นงานอยู่ทำใครทำใครเย็ดเย็ดเย็ดเกมาตาฟักเกอร์ โคตรสะใจอะปืนสั้นยิงไอ้แต่โคตรสะใจโอเคได้หมวกสามแล้วทุกคน เก็บของเลยน้องเก็บของเลยเออโหคนดูยี่สิบคนนะน้องยี่สิบคนนะน้องย่อให้หน่อยเดี๋ยวย่อให้หน่อย ย่อให้หน่อยงึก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  เย็ดเค motherfucker โอ้สะใจเว้ยปืนสั้นและยิงคนนี่เป็นอะไรที่สะใจมากเลยนะน้องๆนะ น้องๆไปลองทำกันดูนะสะใจจริงๆนะ โอเคเดี๋ยวพี่ออกล่าต่อเลยแล้วกันให้เด็กข้างไข่ไม่ใช่เด็กข้างไข่เด็กกระโปกแถวนี้มันอยู่แถวนี้แหละ โอเคไอ้นี่ก็วิ่งหาคนอย่างเดียวเลยไหมไม่เจอคนนะ จะยิงรถจะมาเขืออะไรแล้วโอ้โห โอเคเดี๋ยวพี่ไปหาดูก่อนตรงแสง airdrop น่าจะมีคนนะ อยู่ไหนเอ่ยอ่าแวบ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 นอนอ่ะทำสดทำเนียนทำเนียนใช้ครีมอะไรไม่เนียนนะน้องไม่เนียนนะมาดิครับมาดิครับไปไหนครับกลัวเหรอครับมาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับมาดิครับมาดิครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมาดิครับมาดิครับเย็ดเค motherfucker down ไปก่อนนะครับสามครับตุ๋ยตูดตุ๋ยตูดตุ๋ยตูดเฮ้ยเดี๋ยวบักได้บักไหนบักไหนบักไหนตุ๋ยหลังไอ้บอน้องมาดิครับมาดิครับมาดิครับใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นมาดิครับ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 ก็มาดิครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มาดิครับมาดิครับเย็ดเค motherfucker โอ้สะใจเว้ยแต่ปืนสั้นไล่ยิงคนเนี่ย เป็นอะไรที่สะใจมากเลยนะน้องๆนะ โอ้สะใจโว้ยปืนสั้นไล่เจ็บยกตี้อ่ะน้องก็เจ็บยกตี้อ่ะน้อง โอ้โห ขอเลือดขอกระเป๋าขออะไรขอของคืนแล้วกัน โอเคไปลุยกันต่อคน ตอนนี้ก็เหลือสองคนสุดท้ายสองคนสุดท้ายแล้วเด้ ไปดูกันให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปกินเห็ดก่อน พี่ชอบกินเห็ดนะน้อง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 ก็คงจะชอบกินเห็ดกันทุกคนนะกินเห็ดก็มีประโยชน์ เห็ดเป็นพืชผัก <laughs> เกียร์กูพูดมั่วแล้วมั่วออกทะเลออกอะไรไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยพูดไปมั่วแล้ว โอเค อย่างเท่น้องอย่างเท่น้องก็เลยดิโอ้ปืนสั้นไล่เก็บอ่ะน้องโคตรหยามบอกเลย โอเคเราจะไปดูพวกเด็กๆมันก่อนเป็นไงบ้างเด็กๆเราเจอใครไหม เฮ้ยแสง airdrop มีแสง airdrop แสงใครแสงเด็กๆมันเหรอหรือว่าแสงของทีมอื่น สองแสงไหนดูดิ
Okay.
มีใครหรือเปล่ามีใครหรือเปล่า อ๋อแสงพวกโอ้โห คนไทยบินได้ เคยตายเพราะลอยอย่างนี้หลายครั้งแล้วนะ <laughs> ลงรถลงขับไปใกล้ๆเขาลงปุ๊บลอยขึ้นฟ้าลงมาเนี่ยเขาใส่เอาหงายท้องเลยนะ <laughs> หงายท้องปังงางเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวมันเล็งใครวะ เล็งใครวะบักคำน้อยมึงเล็งใครบักคำน้อย เดี๋ยวยืนบังมันก่อนเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะครับเอาปะล่ะครับมาดิครับก็มาดิครับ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 ก็มาดิครับมาดิครับมาดิครับมาดิเอาปะล่ะเอาปะล่ะมาดิมาดิมาดิ <laughs> พอพอเลิกเล่นเลิกเล่น ไปลุยกันต่อเลยทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแวบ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 เห็นหลังคาแวบแวบ
Okay.
แวบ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 นานไงนานไงใช้เลยตรง airdrop นี่ใส่ก่อนรถแล้วเรียกเพื่อนเรียกเพื่อนมาบักคำน้อยบักคำน้อยมาเร็ว มาเร็วมาเร็วคำน้อย มาพี่แทงให้มามาเลยมาปืนสั้นก็ไม่กลัวน้องใจพี่เกินร้อยอยู่แล้วน้องมาดิครับก็มาดิครับมาเลยตามมาตามมา
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
มามามาอยู่ไหนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะ ก็มาดิครับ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 อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วโอ้โหโอ้โหอยู่ไหนโอ้สเปดสเปดใจเย็นนี่ อ้าวเจนเจ็ดเก้าเข้าไปหน้าเหวอดิครับว่าเหวอเลยครับเจนเจ็ดเก้า <laughs> เพื่อนอีกคนไหนซ้ำก่อนเดี๋ยวซ้ำไอ้นี่ก่อนซ้ำไอ้นี่ก่อน เฮ้ยมันอยู่บนรถนี่นะมันขึ้นรถขี่รถอยู่นะ อ้าวบักคำน้อยโปรเก้าบาทเลิกใช้ได้แล้วเก้าบาทโปรเก้าบาทเลิกใช้ได้แล้วน้องนะเออจำ นี่ก็คือเป็นบทเรียนเลิกใช้ได้แล้วโปรเก้าบาทนะ <laughs> โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบาย
Okay.